สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ ก็จะมาสัมภาษณ์คนดวงเฮงให้ท่านผู้ชมฟังนำกันเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นถืกเลขมาซุงวดจ้ะ แม่อันพ่ออบต.เฮานี่จ้ะ กับเพื่อนเพิ่นจ้ะเฮียนข้างกันเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวแม่พิมพ์พาไปชมเด้อจ้ะ อันนี้ก็เลขรถเพิ่นเด้อจ้ะเด้อเลขรถเพื่อนของแม่อบต.เฮาเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ออกตลอดจ้ะ ออกตลอดคือกันมอเตอร์ไซค์เพิ่น ออกงวดวังหันเนาะจ้ะนี่ เนี่ยล่ะโอ้ยคนดวงเฮง เอาที่แม่พิมพ์ก็ได้มา เพิ่นเชิญมาว่าอันมาสัมภาษณ์เฮียนแม่นำแหน่แม่ก็ถือเลขทุกงวดคือกันจ้ะ แค่น่ะ เนาะ จ้ะนี่ล่ะเฮียนเพื่อนเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเพิ่นอยู่ข้างกันจ้ะก็ถือเลขซุงวดคือกัน เป็นบุญวาสนาหลาย จ้ะ คนดวงเฮงจ้ะ ต้นรวงผึ้งอยู่หน้าบ้านเหลืองอร่าม จ้ะว่าเพิ่นโศกเพิ่นหมานเนาะจ้ะดอกไม้ก็ออกดอกงามค่ะ จ้ะ จ้ะบรรยากาศหน้าบ้านแม่อบต.เฮาเนาะจ้ะ
บ่ทันโดนได้หมด อันคือการแข่งมันจะโดนเลยแต่ว่า ก่อนงวดว่า
เลขรถแม่เฮาก็ออกดีขนาดว่ามื้อนึงนี่ มึงเพิ่นอาจารย์แม่พิมพ์ซูมไปเบิ่งใกล้ๆโอ้ยเนาะ แต่แม่นเป็นบุญเด้อจ้ะไปเฮียนอันสัมภาษณ์สองมื้อแล้วก็พอแต่ผู้เป็นบุญหลายเนาะจ้ะเนาะสาธุเด้อแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศ มาขอเพิ่งบารมีเนาะจ้ะ เพิ่นน่ะแม่เฮานั่งสวัสดีค่ะแม่เฮา
จ้า
พ่ออุทิศ
ครับสวัสดีครั้บมื้อนี้มาอ่านสัมภาษณ์อันผู้เพิ่นโชคหมาน
โอ ย จ้า
นี่ล่ะแม่เฮานี่ล่ะแม่เฮาบ้านนั่น บ้านหยังก็แม่
น้องมาแซวน้อง
น้องหมักแซ่
บ้านน้องหมากแซว
อันนี้แม่อบต.เฮาเสื้อเหลืองคนสวยเนาะจ้ะเนาะอันนี้
อันนี้แม่วงเดือนเนาะนี่เนาะแม่วง
จ้า
แม่วงเดือนแม่อบต.
เดือนอันนี้แม่หยังก็นี่
แม่เสถียร
เสถียร
แม่เสถียร
อันนี้แม่เสถียรเนาะจ้ะเนาะ
แม่เสถียรก็ถือทุกงวด
จ้าเป็นเพื่อน
นี่คือทุกงวด
เออบางหันก็ถือ
กันเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยแม่พิมพ์
ฝันว่าเขาอัน นั่งก่อนยึดค้อนใส่หัว
แม่พิมพ์ก็พออุทิศดีใจหลายเด้อจ้ะมื้อนี้มาขอสัมภาษณ์เป็นแนวทาง
ใจที่มา ขอสัม
เอียงก่อนฝันว่าเขาบอกกัน
ให้ท่านผู้ชมแหน่เด้อจ้ะเด้อแม่เฮา
มันเขาบอก
โอ้
นี่เพิ่นแม่เพิ่นฝันนี่ฝันว่า
ยดีใจแฮง
มันเขาบอกผู้นึงน่ะมาขายตะกะแตนไหนว่าถุงละ10
ฝันงวดนี้บ่จ้ะแม่
มางวดเมื่อกี้นี่เอางวดเมื่อกี้นี่
งวดเนี่ย บ้านนี้ผู้นึงอะว่าของข่อย30เด้ว่า
โอ้จ้ะ
เออ
ซั่น
จ้ะ
บ้านนี้ผู้นึงอะไรวะของข่อย70ว่าซั่น
จ้ะ <laughs> วาด
ไปทั้งบนทั้งล่าง้นะ
โอ ย
ก็แห่งลืมมันปั่นตองว่าอะไรแม่
อ๋อครับ
โอ้ยเนาะ
เลข70
บ้านนี้
แต่ว่าได้แต่30 กับ 03
น่าจะสาม
70บ่ซื้อเลยบ่จ้ะแม่
มาซื้อเรื่องยังวะ
มันฝันแต่ตองวด
ฟันโดน
ฝันโดนเนาะ
ฟันโดนฟันตองหวานเลย
จ้ะ
อันขึ้นฟันนกเว้ากัน
อันนี้แม่อบต.
นี่แม่
เฮาเนาะจ้ะเนาะ
อบตนี่เพิ่นฝันว่านก
นะ นกมันนั่น
อ๋อจ้ะ
หันหน้าให้กันอยู่เฮียนอยู่ในเฮียน
ในเฮียนนี่
จ้ะ
ฟันได้นี่อยู่แก่เฮียนนก หันหน้าให้กัน
จ้ะ
40 40
นั่นเอ้ย
มันคนเรียนเลขมันตั้งกันที่ซื้อกับบ่ฮู้
โอ
ห่วย
้
บ่แม่นแม่น
มันบ่แน่ได้เนาะแม่เนาะมันบ่แน่
อันนี้งวดใหม่เด้อเนาะแม่เนาะ
นี่ล่ะ
จ้า
ที่เว้าว่านก
งวดนี่ล่ะนี่เพิ่
งวดนี้ล่ะ
หวานงวดสิมาฝัน
นฝัน
งวด
เมื่อคืนเนาะจ้ะเนาะ
บางคืนล่ะ
ป๊
ฟันตองห
ตื่นขึ้นมาเว้า
าด
วาน
สู่พ่อฟังอยู่ พ่อว่าพันนกเว้ากันมันบอกเลขว่าล่ะ ก็บ่บอกเพิ่นว่ามันบอกแต่ว่าเจ้าของมานั่ง้ตื่น
เอ ยฟังเด้อจ้ะเด้อท่านผู้ชมเด้
ตอดเงาให้กัน40 บัดมันว่ามันมีแปดนำเด้
อ แม่เราดวงเฮงเราจะถูกตลอดจ้ะ
บัดนี้ลงท้ายมันว่าแปดนำเด้
ฝันได้ตลอด
แปดนำ
อือ มันว่าแปดนำเด้
อืม
ผู้นั้นคนเคียงลูกว่าจะสอนก็ได้
จ้ะ <laughs> แม่นแล้วเด้อแม่บาดนี้โอ้
แม่นแล้วแม่แม่นแล้ว แม่นแล้วแม่
มันเลยว่า
จะแม่นดีใจหลายเนาะพ่ออุทิศว่า
แปดนำเด้
เพราะว่านั่นที่
โอ้ย
ก็เลยดึง
แม่ผมจะเอาอยู่บ้างผมไปสัมภาษณ์แล้วเจ้าผู้เก่าบอกเลข
อืม
กับโตเดียวกับอีแม่เลยแต่ว่าจับหมุนใส่กัน
ตัวเดียวกันกับแม่เว้าเลยนะมื้อวานนี่จ้ะ
อันตอนเงากันมอกแม็กมอกแม็ก40ปันตัวนึงเว้าขึ้นว่ามีแปดน้ำวาง
บาดสิไป
โอ
เออนั่น้
ยฟังเด้อจ้ะเด้อท่านผู้ชมฟังนำกันเด้อจ้ะเด้อ
นี่ล่ะนี่ล่ะเพิ่นนั่นเพิ่นฝันนี่ผู้เพิ่นถือเลขตลอดนี่
ก็เลยว่า
อืม
พ่อเพิ่นยังละพ่อก็เลยว่าเอ้ยเจ้ามันคนเล่นเลขนอนหลายฝันหลาย
บ่มันฝันมันแม่นอยู่ในกันกัน
แต่ว่า
ครับแม่นจังว่า
แม่ฝัน
มันฝันต่อมันฝัน
กันฝันตองว่า
จ้ะ
ต้องว่า
ถือโลดจังว่า
ฝันโดนๆสิมันมาจากลืมนะ
เงินก็สิเขียนไว้แล้วเนาะคันว่าจั่งซั้นเนาะ
งวดนั้นเด้แปลอัน
อืม
มานั่นคำสีดาเนาะ
จ้ะ
อืม
งวดนี้เพิ่นก็พากันไปหารูปต้นตะเคียนเนาะแม่น่ะโอ้โอ้บ่ได้บ่ได้ดอก ท่านสิให้ได้ดีไปบอกวิญญาณเด้อว่าซั่นมาอธิษฐานนะ
จ้ะ
อืม
มานอนกลางคืนฝันว่าเขาเอารถแจของเธอเลอเธอเลอมา
อื
ป้ายรถน่ะ 14เนาะ
ม พู้นน่ะ ป๊าด
อืม
ออก14ดีว่านี่ไหม
ออกออก541แม่นบ่ครับ
พู้นน่ะ
541นะ
ผมซื้อ51หลายหลายงวดแล้วผมฝันได้ 51ผมบ่ถือ
จังว่าอันสูงเถอะเลอเถอะเลอมาป้ายแดงครึ่งครึ่งทางมีของหันจะมาส่งมาสั่นเบิ่งป้ายรถล่ะ
เอ้ยเนาะ คนมีบุญเนาะจ้ะท่านผู้ชมเนาะคนดวงเฮงเนาะจ้ะฟังเด้อจ้ะเด้
41 14 บ่แม่น 41 14
อแม่เราเว้าให้ฟังเนาะจ้ะ
ก็ถือแต่พุ่นละมาถือมาตลอด
มันออกกลับ
บุญ
นี่
มาบาบางหันมาบาสองงวดก็มาถืออีก
วาสนาหลายคัก จ้ะ
นี่อันนี้เด้ออันแม่พิมพ์นี่ผู้เพิ่นถือรางวัลที่หนึ่งไข่
ทางเที่ยง
นี่ล่ะจ้ะ
ไอ้คางเคียงนี่
ถือข้างเคียงเลยบ่จ้ะแม่
นี่ล่ะนี่ที่คางเคียงนี่
จ้า
งวดนั้นเลขตัวใดเนาะจ้ะแม่
งวดมันออก 258
เก้า อืม
258งวดโอ้ที่ออกเลขรถเฮาตอนนั้นเนาะเฒ่าเนาะโอ
258 เพิ่นถือที่ออกเลขรถเฮานั่นที่เฮาได้หลายๆนั่น
อืม้
นี่เด้อจ้ะเด้
ที่เฮาไปพ้อกันตลาด
อ แม
ครับครับครับเอ่อนั่น
นัด
นเห็นแม่เว้าให้ฟังอยากมาหาก็บ่ได้มาจักเทื่อ
ล่ะนี่ใส่คางเคียงว่าผมว่าสิมาหามื้อนั้นผมอยากมาหาน่ะนะ
ไปซื้ออัน
เพราะว่าบ่ทันได้เปิดช่องนะจ้ะตอนนั้น
ร้านมาอยากกันหมู
เออ
อยากเนื้อย่างครับ
กระทะนั่นก็เลยว่าเอาเลยเสียวหลายปานใดนั่นนะ
จ้า จ้า
แม่นแม่นแม่นนี่ล่ะนี่ล่ะเด้อนี่ผู้เพิ่นได้รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
นี่ล่ะรู้จักกันเทื่อแรกเนาะ จ้ะนี่เด้อจ้ะเด้ อ
เอา
งวด 2258
แม่ แม่หยังก็คือแม่วงเดือน
แม่วงเดือน
บ่เดือนจนบ่นับเนาะ
จ้ะฟังชื่อแม่วงเดือน
ถือดูหลายหมู่เพิ่นว่า
นั่นละเว้าคุยกันกับแม่เนาะ
คนก็ สวยนะแม่เฮาเนาะสวย
หมู่เพิ่นว่า
ผิวพรรณหน้าตาอิ่ม
ถือจักงวดล่ะแม่ซั่น
น้ำบ่กวน
จนว่านับ
คนมีบุญจ้ะ
มันถือคู่งวดคู่งวดถามเอื้อยเบิ่งโลดถือคู่งวด
จ้ะโอ
อันนี้ผม
คู่งว้
ยแม่อบ
เชื่อได้เนี่ยผม
ดแหม
ตเฮาเนาะจ้ะเนาะ
เชื่อ
อืม เทื่อละ 20,000 เทื่อละ40,000เทื่อละ
โอ้ยดีใจหลาย พู้นน่ะ
ถือมาจังซั่นเอื้อยจนได้ว่าอั่นหมู่ถามงวดนี้เพิ่นถือว่าถือตลอดเพิ่นว่าผู้เอื้อยก็ได้
อืม <laughs> อันนี้แม่เฮาก็ถูกตลอดคือกันเนาะจ้ะเนาะเฮียนใกล้กันเสื่อมบุญใส่กันเบิดเลย
บ้านนี้แม่ผัดว่าแม่เป็นคน
จ้า
แต่กี่เล่นคักอยู่เด้
งวด นี้บ่ถือแต่ว่าแม่นี่คือสู้งวด
แม่
จ้า
นี่บาด
แม่นแม่นี่ก็ถือคู่งวด
จ้า
ถือสู้งวด
เพิ่นบ่ซื้อหลาย
จ้า
เอออันแม่รับผมจะให้แม่เขียนในอันให้ผมได้จับคู่ให้ผมได้เด้อแม่อันที่แม่อันฝันในเมื่อคืนนี่เด้อแม่เด้อ
จ้า จ้าขอเป็นแนวทางเนาะแม่เนาะให้ท่านผู้ชมเฮา
ขอเป็นแนวทางไปให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่ง
ชมนำกันจ้า
อันที่ว่าแม่นกฝันอันยังไงนกอันนั้นแม่
เออเอาบ่เคยฝันจักเที่ยเด้
เอออันนั้นล่ะ
สอนยังคนเฮียงลูกอยู่อย่างนี้เอ้า
สัมภาษณ์เต่าหมู่บ้านมาแม่เต่านำโชคคือกันจ้ะ
มาเข้ากันแท้
อืม
ต้องมากัน
บ้านคำบ้านหยังก็คือเฒ่าบ้านหยังเข้าไปหมู่บ้าน
สว่างสว่าง
สว่าง
บาดนั้นบาดอัน บาดตัวหนึงตอบขึ้นว่ามีแปดนำนี่นะ
สว่างเนาะ
นี่เออแม่เขีย้นให้ลูกเนี่ยเอาแม่เขียนให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่ง
โอ ย
ว่ามีแปดนำ
เดี๋ยวสิว่าพ่ออุทิศเว้าเอาเองเนาะจ้ะเนาะ
เดี๋ยวว่าอุทิศเสียแซงบ่ผมมาเอาตามความจริงเนี่ย
พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์มาด้วยตัวเองเลยจ้ะ
ผมมาเอาตามความจริงเนี่ย
เฮาต้อง
มาสอหามาให้เลยเด้อจ้ะ
เอาแปดเนาะ
ครับ
จ้ะ
เฮาต้องเอา8
เออ
แม่อบต.เฮาเนาะจ้ะเนาะคนใจบุญ
4 0 แต่ว่านกสองตัวเด้
นกสองตัวกัน
ถูกเลขมาตลอดตั้งแต่รู้จัก
นกเว้า
บานนี้เฮาก็จับคู่
กันแม่พิมพ์ได้ข่าว
แต่บ่เอาละ
ตัวแม่จับ
เพิ่
นกนั่น
คู่บ่เอาก็ได้จับคู่เลยแม่จับคู่ให้น้ำแน่แม่จับ
นไปซื้อเนื้อย่างนำตลอดจ้ะ ก็ได้แต่ถามบ่เคย
ฝันว่าหมาเว้า
คู่
มาหาเพิ่นจัก
มันก็ยัง
จับคู่นี่คู่นี่สิได้แม่
เทื่อเพราะว่าตอนนั้นบ่ทันได้เฮ็ดช่อง YouTube จ้ะ
นกสองตัวมันก็ต้องอัน
บัดนี้เป็นบุญเนาะแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศได้มาฮอดเรือน
มันก็เท่ากับต้องเอา
20บ่
เพิ่นจ้ะ
2 4 0
ดีใจหลาย มีบุญ
4 0
มีวาสนาได้มาสัมภาษณ์เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
4 บาทเฮาเสียวก็
คนดวงเฮงเฮาจ้ะ
20เนาะ
ท่านผู้ชมก็พิจารณาเอาเด้อจ้ะเด้
ครับ แล้วก็ อันตัวนึงอีก
2024
อ
นี่บ่อันคือจังสิได้แม่ตัวนี้ก็จับใส่น้ำกันนี่แม่นี่
มันนั่นล่ะ อืม
จับใส่สองเนาะ
คันคือตัวแม่มากนี่ก็คือใส่0ใส่8ไปจังซี่
จับ เฮาต้องจังสี่มากตัวนี้
คันบอกต้องว่ามันถือได้เด้
นี่
นี่ของแม่เอาให้แม่เขาจับไว้เลยเอาแม่นี่เอาแม่ให้แม่จับไว้นี่
แม่เฮาจับไว้ให้แหน่จ้ะ
จ้ะ
แต่ว่า พอยัง
ถือบ่ถือจะว่ากันเนาะแม่เนาะอันนี้เนาะมันเป็นแนวทางเนาะ
นะเฮาฝันเนาะ
จ้ะอันเป็นแนวทาง
เป็น
ถือ
เนาะ
แนวทาง
ก็คือจังโจกเฮา
จ้ะเนาะแม่เฮาฝันเมื่อคืนเนาะฝันว่านกนั่นล่ะเนาะแม่เนาะ
นี่ล่ะผู้เพิ่นถือรางวัลอันกลางเคียงรางวัลที่หนึ่งนี่
จ้าแม่วงเดือนแม่อบต.เฮาเนาะจ้ะเนาะ จ้าเบิ่งนำกันเด้อจ้ะท่านผู้ชมเด้
ฝันว่านกเว้าเมื่อคืนนี้
อสาธุเด้ อ
<laughs> ลูกกิบ
อันท่านผู้ชมมันก็ว่าแคปไว้แน่แคปไว้ให้อันเบิ่งแน่ชัดๆแน่เพิ่นว่าหลาย
แคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะเด้ อ
ลูกกิบสองตัว
สินะ ครับ
<laughs> จ้ะ ฟังแม่เฮาว่า
เอาอัน
โอ้ยโชคหมานแล้วล่ะ
จังซั่นล่ะเนาะล่ะแม่
ครับเดี๋ยว
จ้า
แม่เดี๋ยวผมจะให้แม่พิมพ์ไปนั่งข้างๆ
ลาแม่ได้บัด
จ้ะ
แม่จะข้าวเกินเพราะว่าอัน
ขอบคุณหลายๆจ้ะ นี่เด้อจ้ะเด้อคนดวงเฮงเนาะจ้ะเนาะแม่อบต.
จ้านี่แหละครับคนของแม่อบตเฮาแม่วงเดือนเพิ่นเขียนให้ใหม่แล้ววันนึงมันบ่ชัดนะบ่ชัด
วงเดือนเฮาเนาะจ้ะเนาะ เขียนให้ใหม่แล้วจ้ะ ถ่ายใกล้ๆเด้อพ่ออุทิศเด้
จ้าจ้าจะว่าทายเอาอันคนเอาแห้งเจ้าสิได้ถึงรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
อ จ้ะ อัน นี้กอดผู้มีบุญวาสนาแม่พิมพ์จะได้เฮงนำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะจ้ะ
ผู้มีบุญวาสนา สิได้เฮงน้ำเพิ่นจ้ะ นี่เด้อครับเด้อเพิ่นเขียนให้ใหม่แล้ววันนึงมันบ่ชัดจังซี่นะมันบ่ละเอียดนี่แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อนี่ล่ะ
ฝัน
ขันใช้วิจารณญาณครับเพิ่นฝันนี่ครับกลับเอาเด้อเลขอย่าซื้อหลายมันสิต่ำต่อเด้อผู้ซื้อก็ได้ จ้า
ฝันนกเว้า
เยี่ยมมากเลย
ครับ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 
แจ๋วแจ๋ว
เฮงๆนำกันเด้องว
เฮงๆเด้อกันนะครับครับงวด 30ธันวาครับ
ด 30 ธันวา
เฮงๆน้ำกันเบิดสุขูสุคนเด้อ
จังใดก็ฝากในเด้อจ้าเด้อช่องโพธิตแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชคช่องน้อยๆจ้าคนบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะฝากในเด้อจ้าแม่เด้อ
ครับ
จ้า
จ้าสำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ
ติดตามตลอด
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีคร
จ้า
สวัสดีค่ะ
ั บโอ้ยคืองามแท้